มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครูบาเฮงพระดังในโซเชียลบอกหวยสามตัวตรงๆ ใครได้ยินก็พากันแห่สาธุ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะได้เลขเอาไว้ลุ้นหวยกันนะคะ ล่าสุดครูบาเฮงพระดังใน ติ๊กต็อก ที่มีคนเข้าไปดูคลิปอย่างแพร่หลายก็ได้โพสต์คลิปขณะที่คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่ ว่าเลขสามตัวที่จะออกทั้งบนทั้งล่างก็คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทำเอาชาวเน็ตต่างพากัน แห่เข้าไปสาธุเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ครูบาเฮงพระดังในโซเชียลบอกหวยสามตัวตรงๆ ใครได้ยินพากันแห่สาธุ ครูบาให้พระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นะคะ สาธุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ